คุณแจ็คมาพร้อมกับเรื่องราว เกี่ยวกับความเชื่อทางภาคอีสานครับเกี่ยวกับการสืบทอดบางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก10ปีที่ผ่านมามาพร้อมกับเรื่องน้องเมียครับ และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณแจ็คได้เป็นที่เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กันเลยครับสวัสดีครับคุณแจ็ค
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
คนชื่อแจ็คหน้าตาดีทุกคน
<laughs> ครับพี่
นะฮะหลายคนคงจะได้เห็นหน้าค่าตาคุณแจ็คในสถานีผีดุ เร็วๆนี้ นะฮะมาถ่ายเป็นที่เรียบร้อย
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับพี่
ขอบคุณที่ให้เกียรติเช่นเดียวกันครับคุณแจ็คมาว่ากันถึงเรื่องนี้ฮะเรื่องน้องเมีย
ครับผม ครับผม
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงป่ะ
ไม่ตรงฮะของ น้องตั้มคนเดิมครับพี่
ของน้องตั้มนะ
อ่า
เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการสืบทอดบางอย่างด้วยเป็นยังไงเชิญเลยครับคุณแจ็ค
ครับผมก็จากเรื่องที่แล้วของตั้มที่บอกว่าไปเจอผีหลอกจนได้เมีย
ครับ
ก่อนพอเล่นดนตรีเสร็จจากลำปางหมดไป2แท็ก
ครับ
ก็แฟนเขาเนี่ยชื่อนุชอ่ะ
ครับ
ก็ลาออกจากงานเลยนะ แล้วก็ตามกันไปเลย
ครับ
ก็ไปไหนก็ไปด้วยกันเลย แล้วระหว่างนั้นคบกันได้ประมาณอยู่ด้วยกันประมาณปีกว่า
อืม
ตั้มบอกว่า นุชเนี่ยก็ลบเล้าให้ ตั้มไปแสดงตัวที่บ้านสักที
ครับ
ซึ่งตั้มมันก็บ่ายเบี่ยงตลอดพี่
อืม
จนมีวันหนึ่งใช้คำว่าประจวบเหมาะเลย
ครับ
วงกำลังจะเปลี่ยนร้าน ทุกครั้งที่พวกผมเปลี่ยนร้านแต่นั้นผมไม่ได้แล้วนะแต่วงมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะเปลี่ยนแท็กไปร้านอื่นเนี่ยจะมีเวลาพัก สัก7 วัน 10 วันอะไรเงี้ย
ครับ
ก่อนจะไปลงร้านใหม่ แล้วก็บังเอิญ ยายเล็กของ นุชอะแฟนตั้มอะเสีย
ครับ อืมอืม
นุชเขาเลยไปก่อนคือบ้านนุชเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ลำปางเขาอยู่แถวภาคอีสาน
ครับ ครับ
แต่ผมขอไม่บอกจังหวัดไม่บอกพื้นที่เลยนะพี่แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าตอนจบทำไมถึงบอกไม่ได้
ได้ครับ ครับ
เสร็จเขาล่วงหน้าไปก่อนพอตั้มหมดแท็กปุ๊บตั้มก็ตามไป พอตั้มไปถึงเนี่ยงานศพก็เสร็จไปแล้ว
ครับ
ตั้มก็ ให้นุชมารับ
อืม
แล้วก็เข้าไปที่บ้าน ซึ่งระหว่างทางจะไปถึงบ้านเนี่ย ตั้มแทบจะไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนั้นเลย
ครับ
ก็นั่งถามกันไปก่อนว่าที่บ้านมีใครอยู่บ้างอะไรเงี้ย
อืม
นุชก็เล่าให้ฟังประมาณว่าที่บ้านมีแค่ตอนนี้เหลือแค่คุณแม่ น้องสาวชื่อหน่อย
ครับ
แล้วก็มีแม่บ้านคนหนึ่งชื่อเมี่ยง
อืม
ยายเล็กเนี่ยเป็นน้องของยาย ซึ่งเลี้ยงนุชมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วพอไปถึงบ้านเนี่ย ถ้าบอกว่าบ้านนุชค่อนข้างมีฐานะค่อนข้างดีเลย
อืม
เป็นบ้านหลังเดี่ยว2ชั้นปลูก อยู่บริเวณของตัวเองเลย
ครับ
เข้าไปถึงคนที่มาเปิดประตูบ้านประตูรั้วคือ คนที่เป็นแม่บ้านชื่อเมี่ยง
อืม
เมี่ยงเนี่ยเขาเป็นคนที่ เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราครับพี่
ครับ
พอเข้าไปตั้มบอกว่ารู้สึกได้เลยว่า สายตาเขามองไม่เป็นมิตร
อืมอืม
ซึ่งตั้มก็เฉยๆเพราะว่ายังไม่รู้จักยังไม่ได้พูดคุย
ครับ
พอเข้าไปที่บ้านก็เจอแม่ตั้มยกมือสวัสดีแม่เสร็จ ตั้มบอกคราวเนี้ยชัวร์แล้ว
อืม
สายตาแม่ก็ไม่เป็นมิตร
อืม
แต่ก็รับไหว้ตามเหมือนผู้ใหญ่อะครับ
ครับ
รับไหว้ไป เสร็จนุชก็พาตั้มขึ้นไปชั้นสอง
อืม
ชั้นสองมีอยู่3ห้องนอน
ครับ
พอเดินบันไดขึ้นไปขวามือสุดเนี่ยเป็นห้องของ นุช
ครับ
ห้องกลางเนี่ยคือห้องของหน่อยน้องสาวนุช
ครับ
ห้องซ้ายมือสุดก็คือห้องของแม่บ้านส่วนคุณแม่กับคุณยายก่อนเสียเนี่ยเขานอนข้างล่าง
อืม
พอขึ้นไป ตั้มก็เข้าไปนอนที่ห้องนุชซึ่งนุชต้องนอนห้องหน่อย
ครับ
เพราะแม่เขาบอกแล้วว่าถึงจะอยู่ด้วยกันมาแบบไหนไม่รู้แต่อยู่ที่เนี่ยยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีอะไรอ่ะห้ามนอนด้วยกัน
อืม
ไว้หน้าแม่หน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งตกเย็นก็มานั่งกินข้าวตั้มบอกว่าทุกอย่างเงียบสงัด
อืม
คือตั้มรู้เลยว่าทั้งแม่ทั้งคือคนในบ้านสองคนอ่ะ ไม่ชอบตั้ม
ครับ
แต่ตั้มมันก็เฉยๆอ่ะ
อา
ก็รอจนขึ้นนอน ตั้มบอกนอนไปสักพักหนึ่งพี่
ครับ
รู้สึกหิวน้ำมันก็เดินลงมา เปิดตู้เย็นกินน้ำธรรมดาเนี่ย
อา
แล้วระหว่างจะปิดตู้เย็น หางตามก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่กระได
ครับ
เป็นผู้หญิงผมยาว
อืม
แต่นุชอะผมบ๊อบ
ครับ
ตั้มก็นึกว่าคงเป็นหน่อย
อา
น้องสาวนุช แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เห็นเหมือนรู้ว่าตั้มเห็นอะ
ๆครับ
ก็รีบวิ่งขึ้นกระไดไปเลยนะ
อา
ตั้มก็เลยเฉยๆก็เลยเดินธรรมดาขึ้นไป แล้วพอขึ้นพ้นที่พักบันไดพอเดินไปสักสองขั้นเนี่ย
ครับ
หน้ามันก็พ้นตรงพื้นเลยพี่
อืม
ก็เห็นผู้หญิงคนนี้เดินเข้าไปห้องกลางจริงคือห้องที่นุชนอนห้องหน่อย
อาๆ
ตั้มก็ไม่เอะใจอะไรไม่สงสัยเฉยๆ ตั้มก็กลับมานอน พอนอนได้สักพักหนึ่ง ตั้มรู้สึกว่าผ้าห่มอ่ะมันก็ค่อยเลื่อนลงไป
อืม
ไอ้ตั้มมันก็ดึงผ้าห่มกลับ เหมือนนึกว่าผ้าห่มคงไหลลงไปเองอ่ะเพราะมันเป็นผ้าแพร
ครับ
แต่ตอนดึงกลับมันติดอะไรไงพี่
อืม
ไอ้ตั้มดึงกลับกระตุกกระตุกสองทีรู้สึกว่าติดปุ๊บ
อา อา
เรื่องนั้นได้มันลืมตาขึ้นมาดู
ครับ
เจอเงาเงาหนึ่งยืนอยู่
อา
ปลายเท้า ด้วยความที่ภูมิตั้มมันสูงแล้วมันเจอบ่อยมาก
ครับ
มันรีบคุมโปงเลย
อืม
พอคุมโปงมันก็พยายามท่องนู่นท่องนั่นท่องนี่ไปเรื่อยเลย
ครับ
แป๊บเดียว มันได้ยินเสียงคนกระซิบข้างๆหู
อา
มึงออกไป
โอ้โฮ ครับ
มึงออกไป
อา
มึงรีบออกไป
ครับ
ตั้มบอกทำอะไรไม่ถูกมันคุมโปงงั้นยันเช้าเลย
อืมๆ
จนรู้สึกว่าได้ยินเสียงไก่ขันน่ะ
ครับ
ตั้มมันก็ออกมา ตอนเช้าก็เล่าให้นุชแบบถามนุชว่านุช ที่บ้านมีอะไรเปล่าวะ
อืม
มีผีเหรอมีอะไรเปล่านุชไม่มีหรอกผีเผลออะไรบ้าบอ
ครับ
ละเมอฝันตั้มบอกว่ากลับเลยได้ไหมเดี๋ยวเรากลับกันเลยได้ไหม
อืมๆ
นุชก็บอกเดี๋ยวดิ อยู่ก่อน
ครับ
รอเจอน้องก่อนน้องยังไม่มาเลย
อืม
อ้าวน้องยังไม่มาจากไหน
อา
น้องยังไม่มาจากกรุงเทพเลย
อ้าว ครับ
ตั้มบอกงั้นอย่างเงี้ยจึงยิ่งต้องรีบกลับเลยนะ
เออๆๆ
นุชก็บอกไม่ได้นี่ยังเคลียร์เรื่องหลายๆอย่างอยู่เลย
ครับ
ตั้มก็จำใจ วันนั้นด้วยความอึดอัดที่บอกว่าอยู่แหมฝนตกเสียงดีมากเลยพี่
โอ้นี่ฝนตกอยู่ใช่ไหม
พอ โอ้ตกหนักมาก
เออๆๆได้อยู่ได้อยู่ไม่มันไม่รบกวนเท่าไรคุณแจ็คได้อยู่
ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ พอตั้มบอกว่ารู้ว่าในบ้านไม่เป็นมิตรมันก็อยู่แล้วอึดอัด
อืม
มันก็เลยเดินหาทางออกไปข้างนอกไปเสวนาไปอะไรเงี้ย
ครับ
ไปเรื่อยเปื่อยของมัน ออกไปสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็เดินอยู่แถวนั้นแหละ
อา
ก็ไปไหนไม่ถูก
ครับ
ก็กลับเข้ามา ระหว่างเปิดรั้วเข้ามาในบ้านก็ได้ยินเสียงคนเถียงกัน
อา
เป็นแม่กับนุชทะเลาะกัน
ครับ
ตั้มพยายามจับใจความคร่าวๆประมาณแม่บอกว่า ทำไมอ่ะแค่นี้ทำให้ไม่ได้เหรอ
อืม
เนี่ยยายเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะเขารักเราขนาดไหนทำไมทำเพื่อครอบครัวบ้างไม่ได้เหรอ
อา ครับ
นุชก็บอกว่าแม่งมงาย ชีวิตหนูหนูต้องเลือกเอง
อา
จะอะไรนักหนาอะไรเงี้ยก็เถียงกันตามภาษาไปเรื่อย
ครับ
จนเถียงกันจบฮะนุชก็เดินออกมา ตั้มก็เลยแกล้งเดินสวนกลับเข้าไปเหมือนเพิ่งกลับเข้ามา
อืม
แล้วตั้มก็เดินขึ้นห้องไป
ครับ
สักพักนุชก็เดินเข้ามาพี่
ครับ
แล้วบอกว่าพี่ตั้มเก็บของเลยก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับกัน
ครับ
คราวนี้ตั้มมันก็เลยรู้แล้วว่า ต้องร้ายแรงมาก
อา
มันก็เลยบอกว่าเมื่อกี้พี่ได้ยินหมดแล้วนะ
ครับ
ที่แม่เขาไม่ชอบพี่อ่ะ เขาจะไม่ให้โอกาสเราพิสูจน์เหรอ
อา
อะไรเงี้ย หนูก็บอกช่างเขาเถอะเขาเป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวเรากลับกันเลยแล้วกันพรุ่งนี้ ซึ่งคืนนั้น ก็นอนคนละห้องเหมือนเดิมพี่
อืมๆ
ตั้มมันก็นอนนอนไป มันก็ได้ยินเสียงคนเรียก
ครับ
ตั้ม
อา
ตั้มเป็นเสียงผู้หญิงเรียกมันแต่ไม่ใช่เสียงผู้หญิงคนที่กระซิบเมื่อคืนนะ
อา ครับ
มีเสียงผู้หญิงเรียกมันอีก ตั้มก็เลยชะโงกหน้าเปิดม่านไปดูลงไปข้างล่าง
อา
มันก็เจอผู้หญิงที่เจอเมื่อคืนผมยาวอะ
ครับ
สภาพกวักมือเรียกมันอยู่แต่ก้มหน้านะพี่ไม่ได้เงยหน้า
เออๆๆ
แต่ตั้มรู้เลยผู้หญิงคนนี้เป็นคนเรียก
ครับ
ชื่อตั้ม
ครับ
ตั้มรีบปิดม่านกระโดดขึ้นเตียง
อา
คุมโปงเหมือนเดิม แต่คราวนี้มันไม่หลับไง
อา
แล้วเสียงเรียกมันเข้ามาเรื่อยๆมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
โอ๊ย
มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
อา
ตั้มมันก็เลยค่อยๆแง้มดูพี่
ครับๆ
แล้วหน้าต่างเป็นผ้าม่าน แล้วนึกถึงไฟที่เปิดอยู่หน้าบ้านที่รั้วพี่
เออ
มันก็จะเห็นเงาเข้ามา
ครับ
แล้วเงาเนี้ยมันเดินวนอยู่ตรงหน้าต่าง
โอ้
ซึ่งตรงหน้าต่างมันไม่มีระเบียง
ครับ
พอเสียงมันเริ่มใกล้เข้ามาตั้มทนไม่ไหวตั้มกระโดดออกนอกห้องวิ่งไปเคาะห้องกลาง
อืม
ที่นุชนอนอยู่ เปิดเข้าไปในห้องผลปรากฏไม่เจอนุช
ครับ
คำหาสวิตช์ไฟก็ไม่เจอ
เออ
มันก็มีแต่ไฟสลัวๆที่เป็นแสงไฟออกมาจาก ประตูรั้ว
ครับ
แต่ตั้มมันได้ยินเสียงเหมือนคนสะอื้นแบบพยายามร้องไห้อ่ะ
อา
อึดอัดอึดอัดอึดอัดตั้มก็พยายามหาเสียง แล้วตั้มก็พูดแบบ มันตะโกนไม่ได้พี่
อา
คือกลัวคนอื่นตื่นอ่ะ
ครับ
พยายามเรียกแบบนุช นุชอยู่ไหน นุช นุชอยู่ไหน
อืม
ในตู้มันเปิดออกมาปึ้ง
เออ
นุชนั่งอยู่ในตู้
ตู้
สภาพนั่งชันเข่าตู้เสื้อผ้าครับพี่
เออๆๆ
นั่งชันเข่า แล้วก็แบบร้องเหมือนพยายามแบบร้องไห้อ่ะ
อา
แต่ไม่มีเสียงออกมาแบบไม่เต็มอ่ะ
ครับ
ถ้ามันก็แบบพยายาม หาอะไรเจอไฟช่องใช้มันก็จุด
อา
เพื่อจะดูว่า แล้วก็บอกนุชออกมานุชออกมา
ครับครับ
แต่บานสวิงตู้พี่รู้ไหมเวลามันปิดไปแล้วมันก็จะปิดกลับค่อยๆปิดกลับ
ครับ
ตรงซอกตู้ที่กำลังจะปิดกลับ
อา
มันมีผู้หญิงผมยาว
เฮ้ยขนลุกเออ
นั่งอยู่ แล้วมือขวา ปิดปากนุชอยู่ทะลุตู้เข้ามาพี่
ครับ โอ๊ยคือหมายถึงว่านั่ง
แล้วมือซ้ายอ่ะ
อยู่นอกตู้แต่เอามือเนี่ยทะลุตู้เข้ามาปิดปาก
ใช่ครับ
เฮ้ย
แล้วมือซ้ายอ่ะกอดนุชอยู่
เออ ครับ
กอดที่ท้อง ตั้มมันรีบดึงนุชแบบ
อา
ดึงออกมาพอดึงนุชออกมานุชร้องกรี๊ดเลย
ครับ
พอกรี๊ดปุ๊บคนลุกทั้งบ้านตื่นทั้งแม่ทั้งเมี่ยงตื่นขึ้นมา
อาๆครับ
เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรนุชตอนนั้นนุชบอกว่าตั้มบอกว่านุชร้องไห้กอดมันอย่างเดียวพูดไม่รู้เรื่อง
อืมๆ
พอแม่ขึ้นมาตั้มบอกแม่บ้านแม่มีผีผีหลอกมีผีผีเนี่ยแม่ตวาดกลับมาเลยผีเผลอที่ไหนไม่มีหรอกบ้านนี้ไม่มีผี
ครับครับ อา
จะมีได้ไงอยู่ตั้งนานแล้ว นุชก็บอกยังไงไม่รู้อ่ะคืนนี้ต้องนอนอยู่ต้องให้ตั้มอยู่เป็นเพื่อนต้องนอนกับตั้มอ่ะ
ครับ
จนแม่เขายอมอ่ะนอนด้วยกันแต่อย่าทำอะไรให้มันลุ่งแบบนอกลู่นอกทางอะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
ตั้มก็โอเค คืนนั้นถามนุชเป็นอะไรทำไมต้องอยู่ในตู้นุชบอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าค่อยบอก
อา ครับ
ไม่คุยไม่คุยตอนนี้ต้องนอนก็นอนจับมือกอดกันอยู่ในห้องอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ครับ
ต้องนอนเช้า เช้าเสร็จตั้มตื่นมารีบเก็บของ
อา
ระหว่างนั้นก็ไปปลุกนุช
ครับ
ผลปรากฏ นุชลุกไม่ขึ้น นุชเป็นไข้จับไข้ตัวร้อน
อา ครับ
รีบไปพาหมอพาอะไรมาหมอบอกว่า
อืม
หนักอ่ะต้องฉีดยาให้ยากิน
ครับ
ก็ต้องจำใจอยู่อีกคืน
โอ้โฮ
เพราะไปไหนไม่ได้
อืม ครับ
ตั้มบอกคืนนั้นนุชนอนเตียงตั้มนอนนั่งสภาพนั่งเหมือนเฝ้าคนป่วยไป
ครับ
อีกมือนึงก็จับนุชไว้ คุยกันไปคุยกันมาแล้วนุชด้วยกันที่ทั้งกินยาทั้งฉีดยาก็หลับ
ครับ
ตั้มก็เคลิ้มหลับไปด้วยพี่ เสียงกระซิบมาละ
อา
มึงออกไป
โอ้ย
มึงรีบออกไป
อา
มึงพาหลานกูไป
อา
พอเสียงนั้นจบปุ๊บ
ๆครับ
อีกเสียงมาเลยพี่ ตั้ม
อา
ตั้ม
เฮ้ย
ตั้ม
ครับ
มีเสียงเรียกตั้มตลอดเลย
อา
เนี่ยตั้มบอกว่าสลับกันอยู่เงี้ยตั้มมันบีบมือนุชแน่นเลย
เออทั้งเสียงเรียกทั้งเสียงไล่อะ
ใช่
เออ
แล้วมันบีบมือนุชแน่นเลยแต่นุชอะอยู่ในสภาพที่คนกินยาพี่หลับ
ครับ ครับ
ตั้มบอกว่านานเท่าไหร่ไม่รู้จน มือนุชบีบกลับมีอาการตอบสนอง
อืมอืม
กลับมาบีบมือมันมันเลยรู้ว่านุชตื่นแล้ว
ครับ
แต่นุชตื่นแล้วนุชมองไปที่หน้าต่าง
อา
พอตั้มหันไปก็เห็นภาพเดิมเลยเป็นเงาผู้หญิงผมยาววนอยู่ตรงนั้น
ครับ
จะทำอะไรก็ทำไม่ได้
อา
ทำได้ก็คือก้มหน้า แล้วก็ฟังเสียงที่เรียก
ครับ
ตั้ม ตั้ม จนเช้า
อา
มีคนมาเคาะห้องถึงรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา
ครับ
ตั้มไปเปิดประตู ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งผมสั้นเหมือนนุชเลย
ครับ
แล้วก็สวัสดีครับพี่เขย ก็คือน้องหน่อยกลับมา
อ้าว ผมสั้นเหรอ
ผมสั้น
โอ๊ยลุ้นเว้ยอืมๆอืม
เป็นหน่อยกลับมา
ครับ
หน่อยว่าความจริงหนูต้องอีก 3-4 วันหนูถึงจะกลับ
อา
แต่เนี่ยหนูสอบเสร็จปุ๊บ พี่เมี่ยงเป็นคนโทรไปบอกหนู
ครับ
ให้หนูกลับมา
ครับ
หน่อยก็เลยถามหน่อยถามว่า พี่เจออะไรบ้างพี่เป็นอะไรบ้าง
อา
ตั้มก็เล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง
อา
และนุชก็เล่าเรื่องที่เจอให้ฟัง
ครับ
นุชบอกว่าคืนนั้นน่ะ นุชนอนอยู่อะ ในความรู้สึกอะ อยู่ดีเตียงอีกข้างหนึ่งมันยุบลงไป
อืมๆ
มีคนมานอนด้วย
ครับ
ตอนแรกก็นึกว่าตั้มมา
อืม
ผลปรากฏพอหันไปเจอก็เป็นผู้หญิงคนผมยาวอะ
อืม
นอนอยู่ข้างๆแล้วหันหน้ามอง
ครับ
นุชทำอะไรไม่ถูกก็เลยกระโดดเข้าไปตู้มันเปิดผมก็โดดเข้าไปหลบในตู้เลยแล้วก็ร้องไห้
อาอา
แล้วตอนนั้นนุชพยายามร้องอะ ร้องออกมามันร้องไม่ออกเหมือนมีคนปิดปากอะ
ครับ
แต่นุชไม่ได้เห็นอะไรนะแค่เหมือนมีคนปิดปากตอนที่ตั้มเห็นว่ามีคนปิดปากกับจับท้อง
อืม ครับ
นุชไม่เห็นแต่ตั้มเห็น เสร็จหน่อยก็มาคุยต่อไปเรื่อย บอกพี่รู้ไหม
อืม
ว่าทำไมแม่ก็ถึงกีดกัน
ครับ
ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้พี่นุชเขาเล่าให้ฟังไหม
อา
ตั้มบอกไม่เห็นเล่าอะไรเลยเขาไม่ชอบพี่เหรอเขายังไม่เคยรู้จักพี่เลยนะ
ครับ
นุชบอกว่าหน่อยบอกว่า รู้ไหมว่ายายเขาเป็นอะไร
อืม
คือทางนั้นน่ะ ผมบอกไม่ถูกอ่ะตั้มอธิบายไม่ถูกว่ายายเขาเนี่ยก่อนเสียเนี่ยเขาเป็นจะเรียกหมอธรรมก็ไม่ใช่หรือจะเรียกคนทรงเจ้าก็ไม่เชิง
อืม
แต่เป็นคนที่คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยนับถือมากๆอ่ะ
อืมอืม
เป็นคล้ายๆกับหมอผีอะไรเงี้ย
ครับ
บางตั้มบอกว่าถึงขนาดบางคนนะพี่ ป่วยไม่ไปหาหมอรอเจอคนเนี้ย
อา ครับ
แค่มากินน้ำจากเขาหรือให้เขาเอามือมาจับหัวเนี่ย ด้วย
อืม
รู้สึกดีขึ้นเลย
ครับ
รู้สึกหายป่วยรู้สึกอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อความศรัทธา
ครับ
แล้วพอเขาเสียไปเนี่ย เขาต้องการผู้สืบทอด
อืม
แต่ผู้สืบทอดเนี่ย ไม่สามารถจะมีคู่ครองจะแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ได้ต้องอยู่เป็นโสด
อืมครับ
เขาก็เลยต้องการ ให้นุชเนี่ยเป็น
อา แต่ตัวของนุชไม่อยากเป็น
หน่อย ไม่เป็นเพราะ
อื มๆ
นุชนั่นกับอาตั้มอยู่
ครับ
ด้วยความที่เขาไม่อยากเป็น
ๆอา
หน่อยก็เลยบอกว่า แต่หนูเป็นได้นะ
อืม
หน่อยบอกหนูเป็นได้เพราะหนูไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เลยแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดมันเป็นในเรื่องของความเชื่อและได้ทำเพื่อคนอื่นอ่ะ
อืม
เขาก็โอเคนะ
ครับ
เพราะเขาไม่ได้ยึดติดไม่ได้มีอะไรอ่ะ
อา
ตัวเขาโอเคมากๆแล้วตั้มก็เลยแล้วผีเนี่ยมันมาจากไหนทำไมมันต้องมีผีมันไง
เออ อา
หน่อยบอกว่าพี่เมี่ยงอ่ะเป็นคนโทรไปบอก
ครับ
เพราะแม่เป็นคนบอกพี่เมี่ยงให้ไปหาหมอฝั่งเขมรนี่แหละ
อา
เอาผีมาปล่อย แล้วถ้าเกิดตั้มขานอะ
อืม
ขานรับคนเรียกชื่อ
อ่า
ตั้มจะโดนเอาไปอยู่ด้วย
หมายถึงว่าผีผมยาวตอนเนี้ยเป็นคุณแม่เหรอ ที่เอามาปล่อยเออ
เป็นแม่ใช้ไปเอามาใช้ให้เมี่ยงไปเอามา
เพื่อให้ตัวของตั้มโดนเรียกไปเหมือนกับลักษณะของลมเพลมพัด คือถ้ามีเสียงเรียกตอนกลางคืนแล้วไปทักเนี่ยจะโดนเอาไปอยู่ด้วย
ก็คงประมาณนั้นครับ ใช่ครับ
เออเออเออนั่นคือเสียงเรียกตั้ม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 ตลอดเพื่อให้คุณตั้ม
ใช่
ทักเออ
ใช่ครับ
เออเออเออ
แล้วพอตั้มบอกว่าแล้วเงาที่เห็นปลายเตียงไม่ใช่คนผมยาว
เออ
พออธิบายลักษณะให้เขาบอก นี่แหละยายเล็ก
อ่า ครับ
ยายเนี่ยอาจจะมาบอกให้รีบออกไปรีบพาลูกพาหลานออกไปซะ
โอ้โหแต่แกมาบ
คือไม่อยากให้โดน
อกซะดุเชียวคือมึงออกไปคือแกเนี่ยจงใจที่จะมาช่วย ให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ถ้าไม่ออกไปไปขานรับวิญญาณตรงเนี้ย
ใช่
ตายแน่ๆ
อ่าฮะ
โอ้แต่แกมาบอกดุไปหน่อยไงเป็นเราเราก็กลัวนะคุณแจ็คเอาจริงๆ
อ่า แต่ยังดีไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนอะไรมากมาย
เออ ครับ ครับ เออ
แต่พี่เมี่ยงเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะเห็นเลี้ยงทั้งนุชทั้งหน่อยมาตั้งแต่เล็กเขาก็ไม่ได้อยากให้โดนบังคับหรอก
ครับ ครับ
เขาเลยทนไม่ไหวก็เลยต้องโทรไปเนี่ยโทรไปหาหน่อยให้ขึ้นมาแหละ
อ่า อ่าอ่า
แล้วหน่อยเขาสมัครใจที่จะเป็น
ครับ
และเรื่องนี้มันผ่านมาประมาณเกือบ10 ปี
อืม
ซึ่งทุกวันนี้หน่อยก็ยังรับตรงนี้อยู่
อืมก็คือตรงเนี้ย
ผมก็เลยบอกว่าผมบอกจังหวัดบอกที่ไม่ได้จริง
ครับ อ๋อโอเคไม่เป็นไรตรงเนี้ยหมายถึงว่ามันเหมือนเป็นผู้สืบทอดมันเหมือนเป็นมรดกของครอบครัวต้องมีคนในครอบครัวที่จะรับตรงนี้
อ่าฮะ
นุชซึ่งเป็นพี่สาวคนโตแม่เนี่ยตั้งใจเลยว่ายังไงนุชก็ต้องรับ เออนุชก็ต้องรับเพราะว่านุชยังครองความโสดอยู่แต่นุชมีแฟนแล้วนะ
อ่าฮะ
แต่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นครอบครัวเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
คือพยายามจะทำยังไงก็ได้ให้นุชรับตรงนี้เพื่อที่จะสืบทอดตรงนี้ต่อไปแต่ในเมื่อคนในยุคสมัยที่บางคนเขาอาจจะไม่ยอมรับ
อ่าฮะ ใช่ครับ
เด็กสมัยใหม่จะมองว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระมันเป็นเรื่องของความงมงายถูกไหม มันรับแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียมันมีข้อดีแหละแต่มันอาจจะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวของหน่อยอาจจะไม่คิดมากว่าโอเค ในเมื่อก็จะไม่มีแฟนจะไม่มีใครอยู่แล้วก็รับตรงนี้ไป
ครับ
เออเป็นความเชื่อล้วนๆเลยนะ
ทุกวัน ทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่
เออเออ ฮะ
มันมีจริงๆนะพี่ความเชื่อพวกนี้อย่าง
มีจริงๆมีจริงๆครับ
หลายๆอย่างอย่างเช่น ตอนสงครามโลกก็ได้ที่ญี่ปุ่น
ครับ
ตอนที่เข้ามาอยู่ไทยแล้วเริ่มขาดแคลนยา
อืม ครับ
แต่ด้วยความเชื่อในองค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิเนี่ยคือเขาไม่ได้ส่งอะไรมาหรอกเหมือนหมอหลอกกันเอง
อืม ครับ
แค่เอายาวิตามินให้ทหารกิน
อืม
ทหารก็หายป่วยเฉยหายเจ็บหายป่วยแล้ว
อืมอืม
เป็นความเชื่อมั่นในสิ่งหนึ่งยึดมั่นในสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ ครับเหมือนกับทางหมู่บ้านตามชนบทนะครับคืออาจจะห่างไกลเรื่องของ อนามัยเรื่องของโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นการเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ละอย่างแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะทางแล้วก็ระยะไกลในการเดินทางไป ก็จะมีคนอย่างเนี้ยคนเหล่าเนี้ยนะครับที่เขาเหมือนจะเป็นที่พึ่งของคนในหมู่บ้านนั้นๆคอยรักษาคอยปัดเป่าคอยดูดวงคอย
อ่าฮะ
ไล่สิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาทำอะไรคนในหมู่บ้านนะครับก็จะเหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านนั้นอันนี้เป็นความเชื่อ
ใช่
เป็นความเชื่อซึ่งทุกวันนี้ความเชื่อนี้ก็ยังมีอยู่
ยังมีฮะยังมีอยู่เยอะ
ยังมีอยู่เรื่องลักษณะเดียวผมว่าถ้าจะเรียกเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็น หมอผีประจำหมู่บ้าน หมอธรรมประจำหมู่บ้านลักษณะประมาณนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้น
นะครับโอ้น่ากลัวสนุกเรื่องนี้คุณแจ็ค
ขอบคุณมากพี่
นะฮะ เรื่องน้องเมีย
มัน นะพี่
ครับ
น้องสอนก็ฝากมาว่า
ครับ
ขอเวลานิดนะครับกำลังเรียบเรียงเลือกใหม่อยู่
ฮะ ได้เลยได้เลยสะดวกเมื่อไหร่
<laughs> เขาบอกเขาเกรงใจวี่
ฮะ
ติดต่อหลายครั้ง
<laughs> เจอวี่จี้
เขากำลังเรียบเรียงอยู่เหียช่วยบอกแทนผมที
<laughs> ได้ ได้ได้ได้สะดวกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเลยฮะไม่ซีเรียสเลยแต่แค่โทรมาเล่าก็ขอบคุณมากๆแล้วคุณแจ็ค
เช่นกันครับพี่ขอบคุณที่ให้ทุกโอกาสเลยครับ
มี หลายท่านถามมาว่าเอ้าคุณแจ็คโทรมาจากที่ไหนฝนตกคุณแจ็คอยู่ที่จันทบุรีนะคุณผู้ฟัง
ครับผม
ตอนนี้คนหลายๆพื้นที่อย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยอิจฉามากนะฝนตกเนี่ยนี่หยุดยังฮะเนี่ย
หยุดแล้วฮะหยุดแล้วฮะปล่อยปล่อยแล้วฮะเมื่อกี้หนักมาสู้หนึ่ง
แต่อย่างน้อยก็ทำให้อากาศมันเย็นขึ้นนะ
ก็เย็นดีฮะที่จันทร์
กรุงเทพ
กลางคืนนะครับพี่ถ้ากลางวันก็37 38เหมือนเดิม
<laughs> กรุงเทพร้อนจีเลย
<laughs>
<laughs> ได้คุณแจ็ค
สัมผัสมาแล้ว
คืนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ take care ครับพี่
ขอบพระคุณครับดูแลรักษาสุขภาพด้วย
เช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ